มายุ่งกับกู
เรามีมึกเรามีมึก
No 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 no
เฮ้ยไอ้ตี มึกพ่อไอ้เหี้ย
เอ้าผมขึ้นมาแล้วอะไรวะนะ
ได้ยาวๆมาเขาว่าชูนะตรงเนี้ย
วินต้องแซงวิน
ได้
ต้องกดชู
ได้อยู่กดชูช่วงท้ายได้แซง
กดชูไว้แซงวินเนาะ
ได้
เฮ้ยอันดับเราสวยแล้วนะเว้ยมึงอย่าหลุดอย่ารั่วเจ้าตัวผม
หัวเด้งมันไปแล้วน้องไป
ลุย Let's go
หนึ่งแปดครับหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปด
Let's go man
เฮ้ยท่าอะไรกันเลย
ไม่น่ากดชูเลยเนี่ย ดันก็เลยเยอะ
No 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 no.
ใคร
มาเปิดมาตาแรกครับ
ได้อะไรวะ
ไตสองไตสองไตสอง
ตาน้ำขนมหวานปะวะ ตาน้ำขนมหวาน โอ้ย
เดี๋ยวเทม
เทมเทมหนึ่งเทมหนึ่ง
เสกเลย
หาเท้าแดงขึ้นมาหาเท้าแดงขึ้นมา
เนี่ยเด้งกูโดนเสกแล้ว
ไอเจไอเจเจลบเจลบเฮ้ยเจเย้ เย้ไอ้เหี้ยน้องกูน้องกูน้องกูอีกตัวเจเดี๋ยวกูบอกไปไปไป
โอ้ไม่ได้
อุ้ย
งานเราอีกตัว
แซงกูแซงกูแซงกูแซงหมด
ตาแสงได้ตาแสงได้
สวยครับ
ที่อะไร
ได้ยังได้ยังไง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไอ้เจสิทธิ์แม่งโคตรอันตราย
กูตีเสกใช่เปล่า
ไม่ได้เสกจุดที่สองจะไปเสกอะไร
ไม่ใช่ตอนแรกอะ มาเวลอะครับน้องๆ จี พี คือเกือบห้าหกหมื่น
มามาเวลนี่ที่แบบว่าเป็นในนี่ป่ะ
ไม่บอกนะว่ากิน
อเวนเจอร์อะ
นั่นนั่นนั่นมาเวล
อ๋อ
โอ้ไม่จบ
ได้ขึ้นได้
ขึ้นได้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 
จะมาเบียดกับเทพซีโน
อ่ะไปก่อนเลยไปก่อนเลย
บุกไว้
ไอเจสิกันธาตุปะ
เฮ้ยลังกี้
มีเสก
เจไม่ไหว
รอแป๊บรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
รออยู่แล้ว
โดนทืบอยู่
ได้เน่า
เฮ้ย
อย่าวาร์ปนะ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าวาร์ปอย่าวาร์ปอยู่แล้ว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยทัน
เฮ้ย
ดีๆเอาชัวร์ชัวร์
ทันทัน
ทันเดียวที่กูจะเชื่อใจคือเจมส์ทันนะ คลิปนี้นะกูบอกเลยกูตั้งใจตัดต่อเอาไปเลยหนึ่งนาที คลิปทั้งคลิป
ข้อสองข้อสอง
ปืนใหญ่
กูก็มี
มีอะไรปามาบอกนะเว้ย
ดีใจ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
กูดูแล้วก็ได้ เดี๋ยวกูมาร้องหัวให้ก็ได้
เฮ้ยมันชูมันชูมันชู เป็นเป็นชื่อ
มันไม่ติดมันไม่ติดมันไม่ติด
มันไม่ติดมันไม่ติด
หมายถึงโควิดอะไม่ติด เฮ้ยมันเป็นคนนึง
มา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 ลองอยู่ลองอยู่
ไปไปเลยไปเลย
ไปไปไป
ไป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 
โอเคสี่แล้วครับ
เฮ้ยดูดูดูการกระโดดน้ำของกูไฮไลท์ไฮไลท์
ไฮไลท์อะดิ
อุ้ยไอ้เหี้ยไฮไลท์จริงๆไอ้สัส
น่าจะเป็น
เอาเร็วเร็วเร็วเลยถึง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 เส้นถึงเส้น
น่าจะเมนไหลมากกว่า โอ้โห เฮ้ เฮ้โฮโฮโฮเฮ้เฮ้ โฮโฮโฮเฮ้เฮ้
เบา
เป็นหาอะไรวะ
อย่ามายุ่งกับกู
เรามีมึกเรามีมึก
เฮ้ยไอ้ตี มึกพ่อไอ้เหี้ย โอ้โหกูด่า
เฮ้ยเขารอบสามแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูยันบ้านเลยนะ
ก็นึกว่าถึงแล้วไอ้ที่หนึ่งที่สองนึกว่ามันแตะพื้นข้างบนแล้ว
กูโดนลุมยำไม่ดังเกตกูเต็มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูหาอะไรไว้ให้แป๊บนึง มึงวิ่งมาเรื่อย
เช็คเกมโฮ
เฮ้ยกูไม่เซกไอ้ต้ากูไม่เซก ไม่ไม่ต้องรอรอชัวร์เลยรอชัวร์เลย
รอรออยู่มันมันมายัง
มาแล้ว
ไป
เลยเข้าเลย
เออยังดี
แม่งจากอันดับห้าไปที่อะไรที่เจ็ด
ไอ้ที่มึงเล่นเป็นมาไว้ต้า
กูกลัวด้วย
กูไอ้เชี่ยเจปายังไงก็เจปาเลยแก มันหลุดออกมาจากมือเจไม่ได้หลุดมาจากมือมึงเว้ยไอ้ดัง
เอาละ
เออ
อ้าวโถ กูว่าแล้วกูก็คิดว่ากูเผลอปล่อย ซ้ายกลางขวา
เกินร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อมั่น
ซ้ายกลางขวา โอ้โห
หาแล้ว
งั้นขวาหมดเลยขวาหมดเลย มาขนาดนี้ละ
ถ้าแพ้ก็โอเคนะครับ
โอ้โห
กลัวซ้าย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 เชื่อกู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 
โอ้โห
ไอ้เหี้ย ทำไมดวงไม่ดีเลย
ตรงเลยตรงเลยตรงเลย
ตรงตรงยาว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 
โอ้โห
โอ้เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยดวงไม่มีแล้วโอ้โหมึงดูดิ
เล่นร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่งถ่ายไม่ถูกเลยสักประตูเดียวมึงคิดดูอะ
เฮ้ย
นั่นไง
ตี้มัน
Nope. Nope.
โอ้ย เหี้ย
ว้าว
ไอ้เหี้ยกูจะขึ้นจะขึ้นไม่ได้จริง
เอา
มึงหัวร้อนเลยกู
กายแล้วเสือก ใส่ชุดตัวใหญ่
เฮ้ย
เฮ้ยติดบั๊ก ขาทันนะ
แมน
แค่นั้นนะ
โทษทีรถเครื่องแรง
อืม คนดีแล้วเกินกิวกู
กดได้
เฮียเอ้ยโคตรโคตร friendly นิสัยดีเลยดังกี้ ห้องนี้ไงสาวถึงติดตึม
ติดลบปะดิ
ติดไม่ติดเรียกไปอีกแล้วอ่ะ ล้อหมูหูกระจาย
มันต้องกระจายด้วยวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้ดังเราก็ด้วย ทำไมเชื่อฟังจังวะ
โดนโดนโดนกูโดนกูโดนพี่ทักกูโดน
ไม่โดนมึงจะโดนได้ไงกินเดือน
เร็ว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 
มามามารอรอรอเป็นเป็นกลุ่มๆไว้ ให้เข้ามาใกล้
ดิ อุ้ย อุ้ยมันมาว่ะ
ๆเฮ้ยมันหยุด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 รอเพื่อนเขาไม่เลี่ยมเขาไม่เลี่ยม
โอเค
เอาไงดี มาแล้วมาแล้ว
ไหน เฮ้ยใครวางสปริงตรงโค้งวะ
ไม่รู้ ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ระวังปริงสปริงทางโค้งก่อนบัตร
รอได้นะ
เข้าทาง
ไอ้ดัง
มาแล้ว
ไอ้ดังมึงเข้าไปเลยนะมึงเข้าไปเลยนะถ้ามึงบัก
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เจเจเจ โอ้
ได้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 อุ้ยหัวดิ
สวยสวย
เอ้ยสามหมื่นหนึ่งร้อยสามหมื่นหนึ่งร้อยว้า
ไหวแท็กมือแท็กมือแท็กมือ
แท็ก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  โอ้โหแท็กขนาดนี้เฮี้ยงว่านิ้วหักไอ้สัส
แคบ
เต้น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  โอ้ย เออ ถ่ายแล้ว เย็ดเก้โคตรสวยโคตรอันตราย
シュシュと忍者じゃ覚悟覚悟覚悟しろよ絶対シュシュと参上シュシュと強豪。